หนูขอถามมามี้มามี้ห้ามโกรธหนูนะคะ มามี้
หนิงปณิตาไปไม่ถูกเมื่อเจอณิรินถามแบบนี้ ลูกสาวทักแม่ห้ามโกรธนะ ไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรเลยทีเดียวค่ะ เมื่ออยู่ๆลูกสาวคนสวยอย่างน้องณิริน ตั้งคำถามสุดพีคกับคุณแม่หนิงปณิตา ระหว่างกำลังกินปิ้งย่างกันอยู่ว่ามามีคะ ถ้าหนูขอถามมามีแบบนี้ มามีห้ามโกรธหนูนะคะ มามีกินปิ้งย่างใช่ไหมคะ แล้วแบบนี้มันร้อน ควันมันขึ้นหน้ามามี ดีท็อกกับฟิลเลอร์มามีจะไหลไหมคะ แล้วซิลิโคนตรงจมูกแม่มันจะละลายไหมคะ แม่หนิงถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียวค่ะ ทั้งนี้ยังได้เขียนแคปชั่นว่า save แม่ด้วยลูก
มามี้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 ค่ะ มามี้มามี้ค่ะหนูขอถามมามี้มามี้ห้ามโกรธหนูนะคะ มามี้กินปิ้งย่างใช่ไหมคะแล้วแบบมันร้อนใช่ไหมแล้วควันมันขึ้นมาใส่หน้าแม่โบท็อกกับฟิลเลอร์แม่มันจะละลายไหมอะคะ แล้วซิลิโคนตรงจมูกแม่มันจะละลายไหม แล้วก็
แล้วนี่เนี่ยเยิ้มหมดแล้วเนี่ย
ซึ่งบรรดาคุณลุงคุณป้าก็เข้ามาเม้นถามว่าณิรินลูก แม่ถึงกับอึ้ง บางคนบอกว่าณิรินคุณแม่จะตอบว่ายังไงดีคะ บางคนบอกว่าเด็กคืออนาคตของชาตินะแม่นะ บางคนบอกว่าเอ็นดูคำถาม บางคนบอกว่าอยากฟังคำตอบแม่ บางคนบอกว่าแม่ตอบณิรินค่ะ